ขอเสียงปรบมือให้กับนายณภัทรด้วยฮะ ว้าว และทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านบนเวทีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมานะแมนของเรานะครับ และในโอกาสนี้ก็ต้องเชิญเพิ่มเติมนะฮะโปรดิวเซอร์และผู้กำกับขึ้นมาร่วมพูดคุยกันด้วยครับ ขอเชิญพี่ยอดเลิกชัยนะครับ และคุณต้อมปิยพันธ์ฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ สวัสดีครับ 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 เชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ เพลงอย่าเพิ่งหยุดได้ไหมฮะ เพลงมาฮะ เพลงมาเต้นรอเต้นรอระหว่างจัด พี่ไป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  สวัสดีครับพี่ยอดพี่ต้อมสวัสดีทุกคนฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันดับแรกก่อนเลยมาแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันสั้นๆ แล้วก็แนะนำ character ของตัวเอง เอาแบบไม่ spoil เอาแบบพอเล่าได้ ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ โอเคไหมฮะ เริ่มเลยครับ
สวัสดีอ่ะมาแล้วกันลูก
สวัสดีค่ะ ออมเล็ตนะคะ รับบทเป็นมานีเป็นน้องสาวพี่นายณภัทรหรือว่าพี่มานะนั่นเองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับนุ้ยเชิญยิ้มนะครับ รับบทเป็นน้านงนะฮะดูแลน้องๆ แล้วก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมกัตเชียงกงครับ รับบทเป็นหน่องนะฮะหน่องน้องพี่นงบ้านเดิมอยู่ชัยนาทย้ายจากชัยนาทไปอยู่เมืองนนท์ใกล้บ้านหนองนวลนันท์เมียชื่อน้อยอยู่ที่ซอยสนิทติดกับบ้านพี่นิมครับ
นี่ อาไทยอาไทยเบากว่ากัดไม่ได้แล้วนะ เบาไม่ได้แล้วนะ
แล้วผมชื่อเฉินฉอชิงมันจะพูดยังไงไม่มีเลย
ลองดู
สวัสดีครับ ผมอาไทยครับ
ฮ่า
ยัง
ยังเหรอ
ในเรื่องชื่อเฉินครับ
ครับ
เป็นเพื่อนมานะ จบ
โอเค ไม่กดดันคนต่อไป
สวัสดีค่ะจ้านงผณีค่ะ ในเรื่องชื่อว่าจอยนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็เพื่อผู้ชายค่ะ
นี่ไง มันมาจาก inner
ใช่ค่ะ
ต่อเลยฮะ
ครับผมนายณภัทรครับรับบทนายมานะครับผม
วิว
เสียงมันหล่อมากเลย
ฮะเราทำไงดีฮะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตปราโมทครับ รับบทเป็นเผือกครับ บทบาทคือเป็นหนามชีวิตของนายมานะ คือนายณภัทรนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ เสียงอยากเสียงเท่บ้าง
ผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์ต้องแนะนำตัวไหมฮะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เริ่มต้นพูดคุยกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มต้นจากพี่ยอชก่อนอยากรู้ฮะพี่ยอช
ครับ ครับ
มานะแมนมันมีที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นมันมายังไงฮะพี่ยอช
ก็จริง ๆ เราสังเกตผู้คนว่าบางคนหลายคนเหมือนชีวิตสู้กับ ปัญหาเช้าอย่างกลางวันอย่างเย็นมาสองอย่างกลางคืนยังไม่หยุดอะไรเงี้ยปัญหามันเยอะเลยสงสัยว่าเอ๊ะเราไปทำกรรมอะไรไว้บางทีใช่ไหมแล้วพอไปถามหลาย ๆ คนดีๆว่าเอ๊ะหรือว่าจริง ๆ มึงทำกรรมไว้จริงๆวะ
เออ
บางทีบางคนน่ะ เหมือนเราไม่ได้ทำอะไร แต่ทำไมมีภาระเยอะนะ แต่ความจริงอะเราอาจจะทำอะไรกับใครบางคนไว้
ฮะ
ในเรื่องนั้นนะครับ ในเรื่องนี้มานะเป็นแบบนั้นเขาทำอะไรกับใครบางคนไว้ และใครบางคนคนนั้น มันเอา สิ่งปัญหากลับมาทวงคืน
สะท้อนปัญหาสังคมนิดนึงด้วยเหมือนแบบชีวิตสู้แล้วแต่อะไรฮะ
ใช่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  ใช่
ชีวิตมันสู้กลับ
สู้
สู้กลับอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันไปสู้กันต่อไปก็เลย
สู้ไปเรื่อยๆครับ
สู้กันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ คือบางทีเราแก้ปัญหาจนขำอ่ะเอ้ยเช้ามาอย่างเย็นมาอย่างกลางคืนมาอีกอย่างอะไรเงี้ยจนเราหัวเราะครับมานะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อคือจากเครียดๆอยู่เอาวะเอาก็เอาในเมื่อมันสุ่มเข้ามาขนาดนี้ขำไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นความขำความฮาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะผู้กำกับบ้างครับพี่ต้อมมาร่วมงานกับทีมนักแสดงทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ตัวพ่อตัวแม่ในวงการบันเทิงหมดเลยพี่ต้อม เป็นไงบ้างฮะ
ผมต้องบอกก่อนว่าผมไปผ่าไซนัสมาครับเลยต้องใส่หน้ากากก่อนนะ
ครับ ฮะพี่
ครับ ก็
ออกตัว
ตัวก่อนฮะ
กลัวเรากลัวไง
ไม่สบาย
ใช่
<laughs> ครับก็
ผ่าไซนัสมา
ใช่เหมือนเขารู้ความในใจของดีเจนุ้ยว่าในหัวคือจะถามว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็
พี่เขาออกตัวแล้วได้ค่ะพี่อาการเป็นไงบ้างครับพี่ต้อม
ก็โอเคฮะ
ดีแล้ว
ดีแล้วฮะ
ฮะไม่อาการก่อนที่จะเป็นนะฮะเป็นยังไง
ไม่ โอ้ถามเป็นหมอเลยจะบ้าแล้วไง
พี่ต้อมฮะ
ครับ
มาร่วมงานกับน้องๆที่อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็ เป็นเนี่ยผมมาฝึกงานกับบริษัทระลึกมาสองสามเรื่องแล้วฮะแล้วก็เจอพวกพี่โอ๊ตเจอพวกนักแสดงที่ตลกมาอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้มาเจอนายณภัทรปุ๊บเนี่ย
ฮะ
อันแรกเลยที่หนักใจฮะคือต้องทำให้เขาไม่หล่อ ต้องลดความหล่อเขาลงฮะเพราะว่า
ซึ่ง กดความหล่อเขาลงยากมาก
ยากครับยากครับถ้าเกิดดูในหนังก็ไม่จะกดยากมาก
ฮะ
แล้วก็ อย่างหนึ่งคือเขาต้องฝึกพวก action ด้วยฮะ
อ๋อฮะ
ก็เลยยากหน่อย นะฮะแล้วก็ส่วน acting เขาหรือว่า ลายเรื่องก็เนี่ย ให้แค่ balance กับพวก the gang ให้ได้ฮะ
อ่า
แล้วส่วนพวกแบบว่า พี่โอ๊ตเนี่ยตอนนี้ต้องคุมพวกแบบว่า ดราม่ากับความแค้นเขาไว้ฮะ
อ๋อ
ไม่ให้เกินเลยมากเพราะว่า ถ้าเกินเลยมากปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบหนังเรื่องประเภทหนึ่งฮะพี่โอ๊ตก็จะคุมดีคุมแบบว่าแค้นแค้นหมายถึงว่าแค้นตั้งแต่ตอนเด็ก และแค้นแค่ไหนต้องดูหนังครับ
ต้องไปดู
ครับ
และคนอื่นๆล่ะครับทีมนั้นก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆพี่ต้อม
อ่า จ้าเนี่ยฮะจ้าต้องบอกว่า คนจะคิดว่าเอ๊ะเขามาเป็นนางเอกหรือเปล่าเป็นนางเอกครับ
เฮ้ย
ฮะ
ตกใจ
เป็นนางเอกครับ
อันนี้มาจากพี่ต้อมเอง
อ๋อ
หนูเป็นอะไรนะคะพี่ต้อม
ใช่ นางเอกฮะ
ฮะ
นางเอกครับ
คือเมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะจ้ามันยังถามพี่สรุปหนูเป็นนางเอกจริงๆใช่ไหม
นางเอกครับ
อ๋อ
จ้ามึงเป็น
นางเอก
หนูใช่ไหม
นางเอก
อ๋อถ้าหลุดจากหนูน่าจะเป็นแม่ตั๊กแล้วล่ะบอกตรง
นางเอกครับ ครับ ก็ ของจ้าเองเนี่ยก็มีความเฮฮา ในฉากของเขาแต่ว่าถ้าเกิดดูจริงๆในเรื่องปุ๊บเนี่ยเขาเป็นคนเดินเรื่องและนำพา
ฮะฮะ
ครับ อย่างพวกเดอะแก๊งอาไทยพี่นุ้ย กัฟแล้วก็
กัฟ ออมเล็ต
ออมเล็ตปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยต้องควบคุมเขาเป็นทีมฮะแล้วก็ ความน่ารักความที่มันครอบครัว มิตรภาพครับ
นะครับและทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ก็คือความสนุกที่แฟนๆจะได้รับชมอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับเอาล่ะมาถึงพระเอกของเราบ้างนายณภั